ในคู่แรกนะครับจะเป็นคู่ระหว่างยูเครนนะครับพบกับเบลเยียมนะครับคู่นี้นะครับจะเตะกันในเวลา 5 ทุ่มตรงเตะกันในสนามของสตุตการ์ดนะครับทั้งคู่นะครับจะอยู่ในกลุ่มเดียวกันนะครับอยู่ในกลุ่ม E นัดนี้ก็เป็นนัดที่ 3 แล้วนะครับของทั้ง 2 ทีมนะครับยูเครนนะครับฟอร์ม 6 นัดล่าสุดนะครับมีชนะ 3 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ 2 ส่วนทางฝั่งเบลเยียมนะครับฟอร์ม 6 นัดล่าสุดนะครับชนะ 3 เสมอ 2 แล้วก็แพ้ 1 สถิติการพบกันในคู่นี้ครับไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับนัดนี้มาพบกันเนื่องจากว่าทั้งคู่นะครับจะอยู่ในกลุ่มเดียวกันอยู่ในกลุ่ม E แล้วก็ออกสตาร์ทกันไปแล้วนะครับคนละ 2 นัด ก็ชนะกันคนละ 1 นัด แล้วก็แพ้กันคนละ 1 นัดนะครับฟอร์มเอาแน่เอานอนไม่ได้ด้วยกันทั้งคู่เลยนะครับอย่างยูเครนเองนะครับนัดแรกนะครับก็แพ้โรมาเนียขาดเลยนะครับที่3-0 แต่นัดถัดมานัดล่าสุดนะครับก็พลิกชนะสโลวาเกียได้ที่2-1นะครับส่วนเบลเยียมนะครับนัดแรกออกสตาร์ทไม่ค่อยสวยนะครับแพ้สโลวาเกียไปที่1-0 แต่นัดล่าสุดนะครับก็เรียกฟอร์มเก่งกลับมาได้นะครับมาอัดโรมาเนียได้ที่2-0นะครับถ้าเมื่อเทียบฟอร์ม 2 นัดล่าสุดทั้งคู่นะครับก็ค่อนข้างสูสีกันนะครับแต่ว่าก่อนหน้านี้นะครับมีเกมอุ่นเครื่องด้วยกันทั้ง 2 ทีมนะครับเบลเยียมนะครับจะอุ่นสวยกว่านะครับเพราะว่ายูเครนเนี่ยเวลาอุ่นเครื่องเจอกับทีมใหญ่นะครับก็ไม่ไหวนะครับ และตอนนี้นะครับสถานการณ์ในกลุ่ม E นะครับก็มีลุ้นด้วยกันทั้ง 4 ทีมเลยนะครับใครชนะนัดนี้นะครับก็ได้ไปต่อนะครับซึ่งโดยรวมดูแล้วนะครับผมมองว่าเบลเยียมนะครับน่าจะได้ไปต่อนะครับถึงแม้ว่าฟอร์มทั้งคู่นะครับจะดูสูสีกันนะครับใน 2 นัดล่าสุดแต่ในเรื่องของมาตรฐานทีมนะครับรวมถึงตัวผู้เล่นแล้วนะครับถ้าวัดกันทุกตำแหน่งแล้วนะครับเบลเยียมยังไงก็ดูดีกว่านะครับ ราคานะครับก็เลยเป็นทางฝั่งเบลเยียมนะครับที่เป็นต่อกว่าปัจจุบันนะครับจะเป็นต่ออยู่ที่ราคาครึ่งควบลูกนะครับเป็นน้ำ 1.8 ซึ่งเป็นราคาที่น่าเชียร์มากเบลเยียมเหนือกว่านะครับในเรื่องของตัวผู้เล่นนะครับ1เม็ดมีแน่นะครับและรุ่นเม็ด2กินเต็มนะครับจัดไปครับในคู่แรกนะครับเชียร์ไปทางฝั่งเบลเยียมไปได้เลย ในคู่ที่2นะครับจะเป็นคู่ระหว่างสโลวาเกียนะครับพบกับโรมาเนียคู่นี้นะครับจะเตะกันในเวลา 5 ทุ่มตรงเตะกันในสนามของแฟรงก์เฟิร์ตนะครับทั้งคู่นะครับจะอยู่ในกลุ่มเดียวกันนะครับอยู่ในกลุ่ม E นัดนี้ก็เป็นนัดที่ 3 ของทั้ง 2 ทีมแล้วนะครับสโลวาเกียนะครับฟอร์ม 6 นัดล่าสุดนะครับชนะ3นะครับเสมอ 1 แล้วก็แพ้ 2 ส่วนทางฝั่งโรมาเนียนะครับฟอร์ม 6 นัดล่าสุดนะครับชนะ 1 เสมอ 3 แล้วก็แพ้ 2 โรมาเนียนะครับฟอร์มเอาแน่เอานอนไม่ได้เลยนะครับแต่ว่าสถิติการเจอกันในคู่นี้นะครับจะมีทั้งหมดอยู่ 7 นัดโรมาเนียนะครับเหนือกว่านะครับชนะไป 4 แล้วก็เสมอ 3 โรมาเนียนะครับในอดีตนะครับไม่เคยแพ้สโลวาเกียเลยนะครับทั้งหมดที่เจอกันทั้งหมด 7 นัดนะครับนัดล่าสุดที่พบกันก็คือปี 2013 นะครับกินกันไม่ลงเสมอกันไปนะครับที่1-1นะครับเป็นเกมอุ่นเครื่องและก็ไม่เจอกันอีกเลยนะครับมา 11 ปีแล้วนะครับนัดนี้มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งทั้งคู่นะครับได้อยู่ในกลุ่มเดียวกันอยู่ในกลุ่ม E แล้วก็ออกสตาร์ทกันไปแล้วคนละ 1 นัดนะครับ ทางฝั่งสโลวาเกียนะครับก็มีชนะ 1 แล้วก็แพ้ 1 นะครับส่วนทางฝั่งโรมาเนียนะครับก็มีชนะ 1 แล้วก็แพ้ 1 เช่นกันนะครับฟอร์มสูสีกันเลยนะครับแต่ว่าก่อนหน้านี้นะครับเกมอุ่นเครื่องนะครับสโลวาเกียนะครับจะทำผลงานได้ดีกว่าในเรื่องของเกมอุ่นเครื่องก่อนหน้านี้นะครับเพราะว่าโรมาเนียนะครับเกมอุ่นเครื่องก่อนหน้านี้ 4 นัดไม่ชนะใครเลยนะครับถ้าเมื่อเทียบฟอร์มล่าสุด 6 นัดล่าสุดนะครับ สโลวาเกียนะครับฟอร์มจะดูดีกว่านะครับ สถานการณ์ในกลุ่ม E ของทั้ง 2 ทีมนะครับก็มีลุ้นด้วยกันทั้ง 2 ทีมเลยนะครับถ้าใครชนะก็ได้ไปต่อนะครับ วันนี้มาเจอกันนะครับภาพรวมคู่นี้นะครับค่อนข้างสูสีกันมากนะครับในเรื่องของฟอร์มล่าสุดนะครับผมให้เป็นทางฝั่งสโลวาเกียนะครับที่ฟอร์มดูดีกว่านะครับเพราะว่าเวลาเจอกับเบลเยียมก็เล่นได้ดีเจอกับยูเครนก็เป็นต่อกว่านะครับเล่นได้ดีกว่าเลยนะครับส่วนโรมาเนียนะครับเจอกับยูเครนนะครับถึงแม้ว่าจะชนะมาได้ที่3-0นะครับแต่ว่าตลอดทั้ง 90 นาทีนะครับก็ตกเป็นรองยูเครนนะครับเจอกับเบลเยียมก็เป็นรองเบลเยียมอีกนะครับไม่เหมือนกับสโลวาเกียนะครับที่มีอัตราการครองบอลนะครับที่แข็งแกร่งกว่านะครับ วันนี้มาเจอกันนะครับผมให้เป็นทางฝั่งสโลวาเกียนะครับที่ดูน่าเชียร์มากกว่านะครับราคานะครับก็จะเป็นทางฝั่งสโลวาเกียนะครับที่เป็นต่อกว่าปัจจุบันนะครับจะเป็นต่ออยู่ที่ราคาเสมอนะครับเป็นน้ำ 1.8 ซึ่งเป็นราคาที่น่าเชียร์คู่นี้นะครับมีโอกาสที่จะเสมอกันสูงเลยนะครับแต่ถ้าทีมใดทีมหนึ่งที่มีโอกาสชนะมากกว่าผมให้เป็นทางฝั่งสโลวาเกียดีกว่านะครับที่มีโอกาสชนะมากกว่านะครับจัดไปครับในคู่ที่2นะครับเชียร์ไปทางฝั่งสโลวาเกียไปได้เลยที่ราคาเสมอ ในคู่ที่3นะครับจะเป็นคู่ระหว่างจอร์เจียนะครับพบกับโปรตุเกสนะครับคู่นี้นะครับจะเตะกันในเวลาตี 2นะครับเตะกันในสนามของชาเก้นะครับทั้งคู่นะครับจะอยู่ในกลุ่มเดียวกันนะครับอยู่ในกลุ่ม F นะครับนัดนี้นะครับก็ถือว่าเป็นนัดที่3ของทั้ง2ทีมแล้วนะครับจอร์เจียนะครับฟอร์ม6นัดล่าสุดนะครับชนะ3เสมอ1แล้วก็แพ้2ส่วนโปรตุเกสนะครับฟอร์ม6นัดล่าสุดนะครับชนะ4แล้วก็แพ้2สถิติการเจอกันในคู่นี้ครับจะมีเพียง1นัดเท่านั้นนะครับในสมัยปี 2008 นะครับซึ่งโปรตุเกสนะครับอุ่นเครื่องกับจอร์เจียแล้วก็ชนะมาได้ที่2-0 โปรตุเกสนะครับเหนือกว่ามากนะครับและก็ไม่เจอกันอีกเลยนะครับมา16 ปีแล้วนะครับนัดนี้มาพบกันอีกครั้งหนึ่งซึ่งทั้งคู่นะครับอยู่ในกลุ่มเดียวกันนะครับอยู่ในกลุ่ม F นะครับซึ่งทั้งคู่นะครับก็ออกสตาร์ทกันไปแล้วนะครับคนละ2นัดโปรตุเกสเหนือกว่านะครับชนะทั้ง2นัดเลยนะครับส่วนจอร์เจียนะครับออกสตาร์ทไป2นัดยังไม่ชนะใครเลยนะครับแพ้ตุรกีขาดไป 3-1 และก็นัดถัดมาก็ทำได้แค่เสมอกับเช็กไปนะครับที่1-1นะครับถ้าเมื่อเทียบฟอร์มกันแล้วโปรตุเกสดูดีกว่ามากเลยนะครับสถานการณ์ในกลุ่มนะครับในคู่นี้นะครับโปรตุเกสนะครับค่อนข้างสดใสนะครับ ถ้าไม่แพ้ในนัดนี้ก็การันตีแน่นอนอยู่แล้วนะครับได้ไปต่อแน่นะครับและถ้าชนะนะครับก็ยิ่งใสเข้าไปใหญ่เลยนะครับส่วนทางฝั่งจอร์เจียเนี่ย โอกาสไปต่อเนี่ยมีน้อยมากแล้วนะครับต้องชนะอย่างเดียวเท่านั้นนะครับการที่จะชนะโปรตุเกสได้เนี่ยเป็นเรื่องยากมากนะครับแล้วก็ต้อง ลุ้นด้วยนะครับลุ้นให้ตุรกีนะครับโดนเช็คเก็บด้วยนะครับถึงจะไปต่อได้นะครับมันเป็นไปได้ยากนะครับสำหรับจอร์เจียนะครับฉะนั้นนะครับวันนี้มาเจอกันผมให้เป็นโปรตุเกสนะครับที่ดูดีกว่านะครับถึงแม้ว่าโปรตุเกสนะครับแต้มนะครับค่อนข้างที่จะลอยลำไปแล้วนะครับมี6แต้มนะครับอาจจะใช้ชุดผสม rotation นะครับแต่ชุดสำรองของโปรตุเกสกับชุดใหญ่เวลาผสมกันแล้วก็ไม่ต่างอะไรกันมากนะครับทดแทนกันได้ระบบก็ยังแข็งแกร่งอยู่ดีนะครับถ้าเมื่อเทียบฟอร์มกันแล้วโปรตุเกสนะครับยังคงดูน่าเชียร์มากกว่านะครับ ราคานะครับก็เป็นทางฝั่งโปรตุเกสนะครับที่เป็นต่อกว่ามากเลยนะครับปัจจุบันนะครับจะเป็นต่ออยู่ที่ราคาลูกควบลูกครึ่งนะครับเป็นน้ำ 1.8 นะครับก็เป็นราคาที่น่าเชียร์นะครับ1เม็ดโปรตุเกสน่าจะทำได้แน่นะครับแล้วลูกเม็ด2กินเต็มนะครับจัดไปครับในคู่ที่3นะครับเชียร์ไปทางฝั่งโปรตุเกสไปได้เลย